ผมมีตัวจะให้พี่ครับตามสัญญา 1D จริงเหรอน้อง ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ คนดูเชื่อไหมครับว่าเขาจะให้ผมตัว 1D ใครไม่เชื่อเชื่อคอมเมนต์มาเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะจริงอ่ะเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว ไหนน้อง ไหนตัว 1D อ่ะ โอ้น้องโกหกว่า ไม่เห็นมีเลย ไหน 1D อ่ะ โกหกว่า ตามสัญญา
What? Oh no!
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่เอาคืนนะ ฮะเฮ้ย เอ้ยน้ำตาจะไหลว่ะเกิดมาไม่เคยเจอเห็นใคร FC ใจดีอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ โอเคครับ น้องๆคนไหนอยากจะให้ตัวพี่ ONAMO อีกเนี่ย ก็ให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะ แต่ตัวต่อไปพี่ขอเป็นมังกรได้ไหมล่ะ พี่เกิดมาพี่ไม่เคยจับมังกรเลย พี่ขอเป็นมังกรนะ